ซ้ำกันนะครับ ตอนนี้ เสียพูดอะไรกันวันนี้โถ่เอ้ย มามามา
พร้อมนะครับเอาเลยพร้อมแล้ว
เอายัง
เอาเลย
มาสัตว์ดีดีวันดี วันดีโอ้ยโอ้ย เฮ้ยพัง ระเบิดเลย เราเป็นหนึ่งว่า มา เอ้ย โอ้โหผมชนะแล้วนะเนี่ย ผมชนะแล้วนะเนี่ยโอ้ย คุ้มไหมเนี่ย
ตรงไหน
ชนไม่ได้ครับยาก โอ้โห
อ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ที่ซ่อมมันใช้ได้เยอะเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เนี่ย
งานซื้อรถอีกอะ
นี่คือโฉมหน้าผู้ชนะนะครับโอ้โห รับทรัพย์